วันหนึ่งผู้เป็นแม่นอนอยู่บนเตียงตรวจในโรงพยาบาล มือสั่นถือเอกสารยินยอมบริจาคไต แพทย์เดินออกไปแล้วทิ้งให้เธอกับมิ้นลูกสาวคนเดียวอยู่ในห้อง บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนังติ๊กตอกชัดเจน มิ้นยืนกอดอกมองแม่ สายตาเย็นชาเหมือนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เธอพูดเบาๆแบบไม่มีอารมณ์ว่า แม่ก็มีค่าแค่นี้แหละ ขายไตให้หนู แล้วอย่ามางานแต่งนะ เดี๋ยวคนเขารู้ว่าหนูมาจากใคร ผู้เป็นแม่รู้สึกเหมือนเจ็บปวดที่หัวใจ แต่ไม่ได้แสดงอะไรออกมา เธอแค่มองเอกสารในมือแล้วพยายามยิ้ม ก่อนถามว่า หนูแน่ใจแล้วเหรอลูกว่าต้องการเงินก้อนนี้ มิ้นหัวเราะเสียดสีแล้วพูดว่า แน่ใจสิ ค่าจัดงานยังไม่พอเลย ชุดเจ้าสาวที่หนูสั่งมันราคา 200,000 บาท แหวนอีก 100,000 กว่า แล้วค่าสินสอดที่หนูต้องเอาไปอวดแขกอีก งานนี้ไม่ต้องช่วยหนู แล้วหนูก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ต้องแบกเรื่องของแม่อีกต่อไป ผู้เป็นแม่กลั้นน้ำตาไว้ เพราะไม่อยากให้ลูกเห็น เธอเลี้ยงมิ้นมาตั้งแต่สามีทิ้งไปตอนลูกอายุแค่3 ขวบ รับจ้างทุกอย่างที่ทำได้ ล้างจาน ขายของ กวาดถนน แบกของ เพียงเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดี ได้เรียนหนังสือ แต่สุดท้ายเธอกลับกลายเป็นคนที่ลูกอายที่จะให้คนอื่นรู้จัก มิ้นหยิบการ์ดเชิญงานแต่งออกมาจากกระเป๋า แล้วยื่นให้แม่ดู การ์ดสีทองวิบวับสวยงามมาก ชื่อเธอกับชื่อเจ้าบ่าวพิมพ์อยู่ตรงกลาง จากนั้นเธอพูดว่า เห็นไหม งานแต่งในโรงแรม5 ดาว แขกทุกคนมีฐานะดี เลยต้องขอให้แม่อย่ามานะ ไม่งั้นหนูเสียหน้า ผู้เป็นแม่กัดริมฝีปากแล้วพยักหน้าก่อนตอบว่า ได้ลูกแม่เข้าใจ1 สัปดาห์ต่อมา ผู้เป็นแม่กลับมาที่บ้านเช่าเล็กๆทรุดโทรมของพวกเขา ห้องนี้เธอเช่าตั้งแต่มิ้นยังเด็ก ฝาผนังลอกหลุดบ้าง หลังคารั่วตอนฝนตก แต่มันคือบ้านเดียวที่เธอพอจะจ่ายค่าเช่าไหว มิ้นนั่งรออยู่ที่โต๊ะเก่าๆตรงกลางห้อง หน้าตาไม่พอใจชัดเจน แล้วพูดว่า แม่ไปทำเรื่องที่โรงพยาบาลมาแล้วใช่ไหม ได้เงินมาเท่าไหร่ ผู้เป็นแม่หยิบซองเงินออกมาจากกระเป๋าแล้วบอกว่า โรงพยาบาลให้ค่าชดเชยมา 500,000 บาท แล้วแม่มีเงินเก็บที่รวบรวมมาตลอดอีก 200,000 รวม 700,000 บาทลูก พอไหม มิ้นคว้าซองเงินไปหนอบ หน้าเธอบูดบึ้งพูดว่า แค่นี้ไม่พอ งานแต่งของหนูต้องใช้เงินอีกเยอะ แล้วหนูยังต้องซื้อทองใส่ออกงานอีก ฉันนั่งลงข้างๆเธอ พูดว่า ลูก แม่ให้หมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วจริงๆ มิ้นหันมามองฉันด้วยสายตาเหยียดหยามพูดว่า แล้วเสื้อผ้าที่แม่ใส่ล่ะ ขายซะ แล้วก็ของเครื่องใช้พวกนี้ ขายได้หมด แล้วเธอก็หยิบชุดผ้าซิ่นตัวเก่าของฉันขึ้นมา มันเป็นชุดเดียวที่ฉันเก็บรักษาไว้ดี เพราะมันเป็นของที่แม่ของฉันให้ไว้ตอนยังมีชีวิต มิ้นโยนชุดนั้นใส่หน้าฉันพูดว่า อันนี้เชยมาก อย่าใส่ออกไปให้คนเห็นเด็ดขาด ถ้าใครถามว่าแม่มีไหม หนูจะบอกว่าแม่จากไปนานแล้ว น้ำตาเริ่มคลอ แต่ฉันก็ยังพยายามยิ้ม พูดว่า ลูก แม่อยากถามว่าในงานแต่ง แม่ช่วยอะไรได้ไหม แม่อยากไปดูลูกในวันสำคัญที่สุดในชีวิต มิ้นลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปหยิบกระเป๋าพูดว่า ไม่ต้อง แม่อยู่บ้านเงียบๆก็พอ อย่าทำอะไรที่ทำให้หนูเสียหน้า แล้วเธอก็เดินออกจากบ้านไป ทิ้งฉันไว้คนเดียวกับความเจ็บปวดที่บีบหัวใจ 2 วันต่อมา มิ้นบอกให้ฉันไปส่งเอกสารบางอย่างที่บริษัทของครอบครัวเจ้าบ่าว ฉันเลยใส่เสื้อผ้าเรียบง่ายที่สุดที่มี แล้วเดินทางไปยังตึกสูงใหญ่กลางเมือง ตอนฉันเข้าไปในล็อบบี้รปภมองฉันแบบสงสัย แต่พอฉันบอกว่ามาส่งเอกสารให้ฝ่ายบัญชี เขาก็ปล่อยให้ฉันเข้าไป ฉันขึ้นลิฟต์ไปชั้นที่มิ้นบอก แล้วเดินไปมอบซองให้พนักงานที่โต๊ะรับเอกสาร พอฉันกำลังจะเดินออก ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเสียงดังว่า นี่ใครกัน แต่งตัวแบบนี้มาในออฟฟิศของเราได้ยังไง ฉันหันไปมอง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 50 ต้นๆ แต่งตัวหรูหรา สวมเครื่องประดับเพชรเต็มตัว เธอเดินเข้ามาใกล้แล้วมองฉันจากหัวจดเท้า ฉันถามอย่างสุภาพว่า คุณเป็นใครคะ เธอพูดว่า ฉันคือแม่ของเจ้าบ่าว คุณนายสุภาพร เจ้าของบริษัทนี้ แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ ฉันพยายามอธิบายว่ามาส่งเอกสารให้ลูกสาวค่ะ คุณนายสุภาพรหัวเราะเสียงดังพูดว่า ลูกสาว ลูกสาวของคุณคือใครล่ะ ก่อนฉันจะตอบ พนักงานคนหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกว่า เออ คุณนายคะ ท่านนี้เป็นแม่ของคุณมิ้นค่ะ ว่าที่เจ้าสาว บรรยากาศเงียบไปชั่วขณะ แล้วคุณนายสุภาพรก็มองฉันด้วยความตกใจปนดูถูกพูดว่า แม่ของมิ้น ไม่จริงหรอก มิ้นบอกว่าแม่เธอเสียไปนานแล้ว แล้วครอบครัวของเธอมีฐานะดี ฉันเงียบไป ไม่รู้จะอธิบายยังไง
คุณนายสุภาพรเรียกพนักงานมา แล้วสั่งว่าพาคนนี้ออกไป อย่าให้เข้ามาในออฟฟิศอีก ดูซิทำเสียภาพลักษณ์บริษัท คงจะเป็นคนยากไร้หรือคนใช้อะไรประมาณนั้น ฉันถูกพนักงานสองคนพาออกไปจนถึงล็อบบี้ ต่อหน้าคนอื่นที่กำลังเดินผ่านไปมา ฉันรู้สึกอับอายมาก แต่ที่เจ็บปวดกว่านั้น คือฉันรู้ว่ามิ้นโกหกคนอื่นเรื่องฉัน กลับมาถึงบ้าน ฉันนั่งอยู่คนเดียวในความมืด ไฟฟ้าถูกตัด เพราะฉันเอาเงินไปให้มิ้นหมดแล้ว มีแค่แสงจากข้างนอกส่องเข้ามา ฉันเริ่มคิดทบทวนว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่า 3 วันต่อมา มิ้นโทรศัพท์มาบอกให้ฉันไปเซ็นเอกสารที่ธนาคาร แม่ต้องเซ็นเป็นผู้ค้ำประกันให้หนูกู้เงินเพิ่มอีกนิดนึง งานแต่งมันใช้เงินเยอะกว่าที่คิดไว้ ฉันไปที่ธนาคารตามนัด มิ้นส่งเอกสารมาให้เจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ให้ฉันเซ็น แม่รู้ไหม เงินสินสอดที่หนูอาจคนอื่น มันคือเงินที่หนูให้แม่ขายไตนั่นแหละ มิ้นพูดเสียงดังให้คนข้างๆได้ยิน ฉันรู้สึกตัวสั่นเมื่อได้ยินประโยคนั้น แต่ก็ยังหยิบปากกาขึ้นมา พอจะเซ็น มิ้นก็พูดต่อว่า เซ็นไปเถอะแม่ แค่เอกสารกู้เงินเอง หนูไม่ทำร้ายแม่หรอก แต่พอฉันอ่านเอกสารอย่างละเอียด ฉันถึงกับตกใจ มันไม่ใช่แค่เอกสารกู้เงิน มันคือสัญญาโอนทรัพย์สินทั้งหมดที่ฉันมี รวมถึงสิทธิ์ต่างๆ ที่ฉันมี ในนามของผู้ถือหุ้นไม่ออกหน้าในบริษัทหลายแห่ง และที่สำคัญคือบริษัทของครอบครัวเจ้าบ่าวด้วย ฉันมองมิ้นแล้วพูดว่า ลูก นี่มันไม่ใช่แค่เอกสารกู้เงิน มิ้นหน้าตึง แล้วพูดว่า แม่อย่าทำเป็นฉลาดเลย เซ็นเร็วๆไป หนูยุ่ง ฉันวางปากกาลง แล้วพูดว่า แม่ขอกลับไปอ่านก่อนได้ไหม มิ้นโมโหจริง ๆ คว้าเอกสารคืน แล้วพูดเสียงดังว่า ก็ได้ แต่แม่อย่าลืมนะ ถ้าแม่โผล่มางานแต่ง หนูจะประกาศว่าแม่ไม่ใช่แม่หนูเลย แล้วเธอก็เดินออกไป ทิ้งให้ฉันยืนอยู่คนเดียว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ฉันเปิดโคมไฟน้ำมันที่มีอยู่ แล้วหยิบสมุดเก่าๆออกมาจากลิ้นชักที่ซ่อนไว้ใต้เตียง ในสมุดนี้มีเอกสารและหลักฐานต่างๆ ที่ฉันเก็บรักษาไว้มาตลอด จริง ๆ แล้วฉันไม่ได้จนอย่างที่ทุกคนคิด หลายปีก่อนตอนที่มิ้นยังเด็ก ฉันเคยทำงานเป็นพนักงานบัญชีให้กับบริษัทเล็กๆ ของครอบครัวหนึ่ง บริษัทนั้นกำลังเผชิญวิกฤตทางธุรกิจ เจ้าของที่คนใจดี เสนอให้ฉันช่วยลงทุนและทำงานหนักเพื่อกู้กิจการ
ฉันเอาเงินก้อนสุดท้ายที่มีไปลงทุน แถมทำงานหนักมากจนเกือบไม่มีเวลาดูแลลูก แต่ในที่สุดบริษัทก็รอด และกลายเป็นบริษัทใหญ่ เจ้าของบริษัทจดหุ้นให้ฉันแบบไม่ออกหน้า เพื่อให้ฉันมีรายได้และอนาคตที่มั่นคง แต่ฉันขอให้เก็บเงินปันผลไว้ในกองทุนแทน เพราะอยากให้ลูกมีมรดกที่ดี บริษัทนั้นคือบริษัทของครอบครัวเจ้าบ่าวนั่นเอง ตระกูลของคุณนายสุภาพร แต่ตอนนั้นคุณนายสุภาพรยังไม่ได้แต่งงานเข้ามา บริษัทเป็นของสามีของเธอ ซึ่งเป็นคนที่ฉันเคยทำงานด้วย ฉันตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วโทรหาคนหนึ่งที่ฉันไม่ได้คุยด้วยมานาน ฉันพูดว่า สวัสดีค่ะ คุณทนายที นี่พิมพ์ใจค่ะ เสียงอีกฝั่งตอบมาอย่างประหลาดใจ เขาพูดว่า คุณพิมพ์ใจ นานแล้วนะที่ไม่ได้คุยกัน มีอะไรให้ช่วยไหม ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง ทนายทีเงียบไปสักพัก แล้วบอกว่า คุณพิมพ์ใจรู้ไหมว่าคุณถือหุ้นใหญ่ในบริษัทนั้นตอนนี้ ถ้าคุณถอนหุ้น บริษัทจะเสียอำนาจควบคุมทันที แล้วเรื่องที่ลูกสาวคุณพยายามให้คุณเซ็นเอกสารแบบนั้น มันผิดกฎหมาย ถือเป็นการฉ้อฉล คุณสามารถดำเนินคดีได้ ฉันน้ำตาซึม แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาเศร้า มันคือน้ำตาที่บอกตัวเองว่า ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดยอม ฉันพูดว่า คุณทนาย ช่วยฉันเตรียมเอกสารทุกอย่างที ฉันอยากไปงานแต่งของลูกสาวฉัน ทนายทีพูดเสียงจริงจัง เขาพูดว่า คุณพิมพ์ใจไม่ได้จนอย่างที่ทุกคนคิด เธอคือคนที่ถือคอบริษัทนี้อยู่ต่างหาก ผมจะเตรียมเอกสารทุกอย่างให้ และพรุ่งนี้เราจะไปพบกันเพื่อทำแผน วันรุ่งขึ้น ฉันไปพบทนายทีที่สำนักงาน เขาเปิดเอกสารทุกอย่างให้ฉันดู ฉันถือหุ้นใหญ่ถึง 40%ของบริษัท ขณะที่ครอบครัวเจ้าบ่าวถือรวมกันแค่ 35%ที่เหลือเป็นของนักลงทุนรายย่อย ทนายทีอธิบายว่า ถ้าคุณถอนหุ้นหรือขายให้คนอื่น ครอบครัวนั้นจะเสียอำนาจในบริษัททันที แล้วเรื่องเงินปันผลที่สะสมมาตลอดหลายปี มันมีมูลค่าเกือบ 10 ล้านบาทแล้วตอนนี้ ฉันตกใจ ฉันพูดว่า เท่าไหร่ ทนายทีตอบว่า 10 ล้านบาท คุณพิมพ์ใจ คุณไม่ได้จนอย่างที่คิด คุณแค่เลือกที่จะใช้ชีวิตเรียบง่าย เพื่อเก็บเงินให้ลูก แต่ลูกของคุณกลับกำลังจะเอาทุกอย่างที่คุณมีไปโดยไม่รู้คุณค่า เราวางแผนกันทั้งวัน ทนายทีเตรียมเอกสารถอนหุ้น เอกสารเพิกถอนมอบอำนาจทุกอย่างที่มิ้นอาจจะเอาไปใช้ และเอกสารแจ้งความปลอมเอกสาร พร้อมหลักฐานที่มิ้นพยายามหลอกให้ฉันเซ็นสัญญาต่างๆ โดยไม่บอกความจริง ทนายทีถามว่า แล้วคุณจะไปงานแต่งในชุดอะไร ฉันยิ้มพูดว่าในชุดผ้าซิ่นขาดขาดที่ลูกสาวฉันบอกว่าอย่าใส่ออกไป ฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่าฉันเป็นใคร และอยากให้ทุกคนประมาทฉันจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม ทนายทีพยักหน้าพูดว่า ผมเข้าใจแล้ว งั้นวันงานเราจะไปด้วยกัน วันแต่งงานมาถึง ฉันแต่งตัวในชุดผ้าซิ่นตัวเก่าที่มิ้นไม่ชอบ ผ้าบางจุดขาดนิดหน่อย แต่ฉันซ่อมแซมให้ดูดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมฉันเกล้าแบบเรียบง่าย ไม่มีเครื่องสำอาง แต่ฉันรู้สึกมั่นใจกว่าที่เคย ทนายทีขับรถมารับฉัน เขาถือกระเป๋าเอกสารใหญ่แล้วพูดว่า พร้อมแล้วเหรอ ฉันพยักหน้าพูดว่า พร้อมค่ะ เรามาถึงโรงแรม5ดาว งานแต่งจัดอยู่ในห้องจัดเลี้ยงใหญ่ที่สวยมากกว่า ดอกไม้สดเต็มไปหมด แสงไฟระยิบระยับ แขกแต่งตัวหรูหราทุกคน ฉันเดินเข้าไปในห้อง ทันทีที่ฉันก้าวเข้าไป ผู้คนเริ่มมองมาที่ฉัน บ้างก็กระซิบกัน บ้างก็ชี้มาที่ฉัน มิ้นยืนอยู่แท่นหน้า ในชุดเจ้าสาวสีขาวราคาแพง เธอสวยมากเหมือนเจ้าหญิง แต่พอเธอเห็นฉัน หน้าเธอเปลี่ยนจากยิ้มแย้มเป็นตกใจแล้วโกรธ คุณนายสุภาพรที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็เห็นฉันเช่นกัน เธอเดินมาหาฉันทันทีด้วยสีหน้าไม่พอใจแล้วพูดว่า คุณมาทำอะไรที่นี่ ออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่ฉันจะตอบ ทนายทีก็ก้าวเข้ามายืนข้างๆฉัน เขาพูดเสียงดังพอที่ทุกคนในห้องได้ยินว่า สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่อที เป็นทนายของคุณพิมพ์ใจ ท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ ท่านไม่ใช่คนมาขอทาน ท่านคือผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทตระกูลนี้ และวันนี้ท่านมาที่นี่เพื่อประกาศบางอย่างสำคัญ เสียงกระซิบในห้องดังขึ้นทันที คนทั้งห้องหันมามองฉันและทนายที มิ้นยืนอ้าปากค้าง เจ้าบ่าวที่ยืนอยู่ข้างๆเธอก็ดูสับสน คุณนายสุภาพรหัวเราะเสียงดังพูดว่า ไร้สาระอะไรกัน ผู้หญิงคนนี้เป็นแค่คนจน ไม่มีทางเป็นผู้ถือหุ้นได้ ทนายทีเปิดกระเป๋าเอกสารแล้วหยิบเอกสารออกมาพูดว่า นี่คือหลักฐานทุกอย่าง คุณพิมพ์ใจถือหุ้น 40% ของบริษัท ท่านเป็นหุ้นส่วนมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทเมื่อ 20 ปีก่อน คุณนายสุภาพรคว้าเอกสารไปดู หน้าเธอเริ่มซีดลง เพราะทุกอย่างในนั้นเป็นจริง มีลายเซ็นของสามีเธอและตราประทับของบริษัท ทนายทีพูดต่อว่า และวันนี้คุณพิมพ์ใจขอประกาศถอนหุ้นทั้งหมด เพราะท่านพบว่าลูกสาวของท่านกำลังพยายามฉ้อโกง ให้ท่านเซ็นโอนทรัพย์สินและสิทธิ์ทั้งหมด โดยไม่บอกความจริง รวมถึงหุ้นในบริษัทนี้ด้วย เจ้าบ่าวซึ่งชื่ออาร์ตเดินเข้ามาใกล้แล้วพูดว่า นี่มันจริงเหรอ ทนายทีส่งเอกสารให้เขาดู แล้วบอกว่านี่คือหลักฐานทุกอย่าง รวมถึงเอกสารที่คุณมิ้นพยายามให้คุณพิมพ์ใจเซ็น โดยไม่บอกความจริง และที่สำคัญคือ คุณมิ้นใช้ชื่อคุณพิมพ์ใจไปกู้เงิน และค้ำประกันหนี้หลายล้านบาท เพื่อจัดงานนี้ อาร์ตหันไปมองมิ้นด้วยสีหน้าตกใจ แล้วพูดว่า มิ้น เธอบอกว่าเธอมาจากครอบครัวดี แล้วแม่เธอเสียไปแล้ว แต่ทำไม มิ้นพยายามอธิบายว่า อาร์ต ฟังหนูก่อน มันไม่ใช่อย่างที่คิด แม่หนูมันเป็นแค่ ฉันเอ่ยปากครั้งแรกในงานด้วยเสียงสั่ง แต่ชัดเจนว่า แค่อะไร แค่คนที่ขายไตเพื่อเอาเงินมาให้ลูกจัดงาน แค่คนที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตเพื่อส่งเธอเรียน แค่คนที่ถูกเธอบอกว่า อย่ามางาน เพราะเธออายที่จะให้คนอื่นรู้ว่ามีแม่แบบนี้ ใช่ไหมลูก น้ำตาซึมลงมาตอนที่ฉันพูดว่า แม่ทำทุกอย่างเพื่อเธอมาตลอด แม่ยอมทุกข์ยอมลำบาก แต่สิ่งที่แม่ได้คือการถูกดูถูก ถูกเรียกว่าเป็นคนใช้ และถูกบังคับให้เซ็นเอกสารที่จะทำให้แม่ไม่เหลืออะไรเลย คุณนายสุภาพรพยายามควบคุมสถานการณ์ แล้วบอกว่า อาร์ต เราต้องคุยกันเรื่องนี้ ถ้าเธอถอนหุ้นจริง บริษัทจะมีปัญหา อาร์ตเงียบไปสักพัก แล้วเขาถอดแหวนที่นิ้วออก เดินกลับไปหามิ้น แล้วพูดว่า ขอโทษนะมิ้น ฉันแต่งงานไม่ได้กับคนที่โกหก และใช้ผู้อื่นแบบนี้ ฉันคิดว่าเธอเป็นคนดี แต่ที่เธอทำกับแม่ตัวเอง มันบอกอะไรฉันมากพอแล้ว ว่าเธอเป็นคนแบบไหน มิ้นร้องไห้แล้วพูดว่า อาร์ต อย่านะ หนูทำเพราะหนูอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อาร์ตพูดว่า ด้วยการเหยียบคนที่รักเธอมากที่สุดในโลกเหรอ แล้ววางแหวนลงบนโต๊ะก่อนเดินออกจากห้อง แขกในงานเริ่มกระซิบกันดังขึ้น บางคนถ่ายคลิปไว้ บางคนโทรออก มิ้นยืนอยู่ตรงนั้นในชุดเจ้าสาวราคาแพง แต่ถูกทิ้งไว้คนเดียว ทันใดนั้นมีผู้ชายสองสามคนเดินเข้ามาในห้อง แล้วพูดว่า ใครคือคุณมิ้น เรามาทวงหนี้ เธอกู้เงินไป500,000 บาท ครบกำหนดชำระแล้ว มิ้นสะดุ้ง แล้วพูดว่า หนูจ่ายไม่ได้ตอนนี้ คนเหล่านั้นพูดว่า งั้นเราต้องดำเนินการตามกฎหมาย มิ้นหันมามองฉัน แล้วพูดว่า แม่ ช่วยหนูที แม่มีเงินใช่ไหม ช่วยหนูที ฉันมองเธอด้วยความเศร้า แล้วพูดว่า ลูก แม่เคยให้เธอทุกอย่าง แต่วันนี้แม่ต้องหยุดแล้ว ไม่ใช่เพราะแม่ไม่รักเธอ แต่เพราะถ้าแม่ยังให้ต่อไป เธอจะไม่มีวันเรียนรู้คุณค่าของสิ่งที่มี ทนายทีส่งเอกสารให้คนเหล่านั้นดู แล้วบอกว่า นี่คือหลักฐานว่าการกู้เงินนั้น มีการปลอมเอกสารและการหลอกลวง คุณพิมพ์ใจไม่ได้เป็นผู้ค้ำประกันจริง เราจะแจ้งความและดำเนินคดี
มิ้นล้มลงนั่งบนพื้น ร้องไห้จนเสียงสั่น ชุดเจ้าสาวสีขาวเปื้อนน้ำตา ผู้คนมองเธอด้วยสายตาสงสาร บางคนดูถูก บางคนถ่ายคลิป คุณนายสุภาพรพยายามควบคุมสถานการณ์อีกครั้ง แต่ทนายทียื่นเอกสารอีกชุดให้เธอ และนี่คือเอกสารแจ้งความถอนหุ้นของคุณพิมพ์ใจ มีผลทันที ซึ่งหมายความว่าครอบครัวของคุณจะสูญเสียอำนาจควบคุมบริษัท นอกจากนี้เรายังมีหลักฐานว่าคุณมิ้นใช้ชื่อแม่ของเธอไปทำธุรกรรมทางการเงินหลายรายการ โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งถือเป็นความผิดทางอาญา เสียงกระซิบในห้องดังขึ้นเป็นระลอก ทุกคนเริ่มถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอ บรรยากาศในงานแต่งที่ควรจะเป็นวันแห่งความสุข กลายเป็นฉากของความอับอายและการพังทลาย ฉันเดินเข้าไปใกล้มิ้นที่นั่งอยู่บนพื้น คุกเข่าลงข้างๆเธอ ลูก แม่ไม่ได้ทำเรื่องนี้เพื่อแก้แค้น แม่ทำเพื่อให้เธอเข้าใจว่า คนที่รักเธอจริงๆ คือคนที่เธอดูถูกและทอดทิ้ง แม่หวังว่าสักวัน เธอจะเข้าใจและจะเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วฉันก็ลุกขึ้นยืน มองรอบห้องสุดท้ายครั้งหนึ่ง แล้วเดินออกจากงานแต่งพร้อมกับทนายที ทิ้งให้มิ้นกับความสับสนวุ่นวายที่เธอสร้างขึ้นเอง 2 สัปดาห์หลังจากนั้น ฉันอยู่ที่สำนักงานทนายกำลังจัดการเอกสารต่างๆ ฉันได้อำนาจหุ้นคืนมา ได้ทรัพย์สินคืนมา และยกเลิกหนี้ทั้งหมดที่เกิดจากการฉ้อโกง มิ้นต้องรับผิดชอบคดีปลอมเอกสารและพยายามฉ้อโกง เธอถูกตระกูลเจ้าบ่าวตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ถูกสังคมรังเกียจ คลิปในงานแต่งแพร่กระจายไปทั่ว ทุกคนรู้ว่าเธอเป็นคนอย่างไร ชื่อเสียงและอนาคตที่เธอใฝ่ฝันไว้ พังทลายลงในพริบตา วันหนึ่ง มิ้นโทรมาหาฉัน แม่ หนูขอโทษ หนูผิดจริง ๆ หนูไม่ควรทำกับแม่แบบนั้น ฉันเงียบไปสักพัก แล้วตอบ ลูก แม่ยกโทษให้เธอ แต่แม่ไม่สามารถให้ทุกอย่างกับเธอแบบเดิมได้อีกแล้ว เธอต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เรียนรู้คุณค่าของความกตัญญู และเรียนรู้ว่าความรักแท้ไม่ได้วัดจากเงินทองหรือหน้าตา แม่ยังรักหนูอยู่ไหม มิ้นถามด้วยเสียงสั่น แม่รักลูกเสมอ แต่การรักไม่ได้หมายความว่าต้องยอมให้ลูกทำร้ายแม่ บางทีการปล่อยให้ลูกเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง มันก็เป็นความรักอีกแบบหนึ่ง แม่จะไม่ช่วยเธอแบบเดิมอีกต่อไป แต่จะเปิดโอกาสให้เธอลุกขึ้นมาเดินด้วยตัวเอง ฉันวางสาย น้ำตาซึมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเป็นน้ำตาแห่งการปล่อยวาง
ตอนนี้ฉันยังอยู่ในบ้านเช่าเล็กๆเดิม แม้จะมีเงินพอซื้อบ้านใหม่ได้ แต่ฉันเลือกใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายต่อไป ส่วนเงินก้อนใหญ่นั้น ฉันตั้งกองทุนการกุศลเพื่อช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวคนอื่นๆ ที่กำลังลำบาก ส่วนมิ้นท์หลังจากเหตุการณ์ในงานแต่ง เธอต้องเผชิญกับความจริงของชีวิต ไม่มีเงินจากแม่อีกต่อไป ไม่มีสถานะหรูหราที่เธอสร้างขึ้นมาจากการหลอกลวง เธอต้องหางานทำเอง เริ่มต้นชีวิตใหม่ท่ามกลางสายตาตำหนิของผู้คน บทเรียนที่โหดร้ายนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับเธอ เพื่อให้เธอได้เรียนรู้คุณค่าของความจริงใจ และความกตัญญู บางครั้งฉันก็สวมชุดผ้าซิ่นตัวเก่านั่นออกไปเดินตลาด ผู้คนมองฉันเหมือนเป็นคนธรรมดา แต่ฉันก็ไม่ได้แคร์อีกต่อไป เพราะฉันรู้แล้วว่าคุณค่าของคนไม่ได้วัดจากเสื้อผ้าหรือหน้าตา แต่วัดจากความเป็นคนและสิ่งที่เราทำให้คนอื่น เรื่องราวของฉันกลายเป็นบทเรียนให้คนอื่นได้เรียนรู้ บางคนเขียนเล่าในโซเชียล บางคนทำเป็นข่าว บทเรียนนั้นคือ ความกตัญญูและศักดิ์ศรีของแม่เป็นคนไม่ใช่ของเล่น หน้าตาที่สร้างจากการเหยียบคนอื่นพังได้ในวันเดียว และความจริงจะตามทันคนที่หลอกใช้ความรักเสมอ ฉันหวังว่าสักวันมิ้นจะเข้าใจ และหวังว่าเธอจะเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น แม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเธอแบบเดิม แต่ฉันก็จะเฝ้ามองอยู่ห่างๆ เพราะนั่นคือสิ่งที่แม่ทำ และสำหรับคนที่กำลังอ่านหรือฟังเรื่องนี้อยู่ จงจำไว้ว่า อย่าดูถูกคนที่ดูจนหรือดูธรรมดา เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่าเขาเคยทำอะไรมา หรือเขามีอะไรอยู่ในชีวิต และที่สำคัญที่สุด จงเคารพและกตัญญูต่อพ่อแม่ของคุณ เพราะพวกเขาให้ทุกอย่างแก่คุณ แม้ว่าจะไม่มีอะไรเหลือสำหรับตัวเอง